โอเค สวัสดีค่ะ นี่นะคะ วันนี้เป็นวันที่แบบออกพรรษาใช่ไหมคะ เราก็จะไปทำบุญกันนะคะ วันออกพรรษา วันทำบุญ อ่า ต่างบาตรวันสุดท้ายนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะคะ ก็ เอ่อ ก็เหมือนเหมือนประจำนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องทิพย์ก็จะถ่ายทำให้พี่ๆทุกคนได้เห็น เอ่อ ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะคะ ตั้งแต่เช้าจนค่ำนะคะ น้องทิพย์ก็จะถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้เห็นประเพณีออกพรรษาของน้องทิพย์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันแบบสนุกสนานกันมากเลยนะคะนะคะ เช้านี้น้องทิพย์ก็จะไปต่างบาตรต่างซอมก็เหมือนประจำนะคะ ก็เดี๋ยวน้องทิพย์ก็จะก็จะไปต่างวัดต่างซอม แล้วก็จะถ่ายทำตั้งแต่เช้าจนเย็นนะคะ แล้วก็เอ่อจะให้พี่ๆทุกคนได้เห็นว่าวัฒนธรรมของน้องทิพย์เขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนออกพรรษานี่แบบเอ่อ ทุกที่นะคะ ก็จะสนุกสนานกันมากเลยนะคะ มีความสุขกันมากเลยนะคะ แล้วก็ทั้งมีดอกไม้ไฟ ทั้งทำดอกไม้ไฟนะวันนี้เอ่อจะมีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะคะ ก็จะทำดอกไม้ไฟแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวไว้รู้ว่าน้องทิพย์จะไปอยู่กลุ่มไหนนะคะ ก็น่าจะกลุ่ม เอ่อหนุ่มสาวก็จะมีหลายกลุ่มอยู่นะคะ เด็กทั้งเด็กทั้งเล็กทั้งน้อยเนาะ เขาจะทำขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะไปปล่อยแล้วก็แข่งขันกันนะคะ คือแข่งขันกันก็ไม่ใช่ว่าจะจะแข่งขันเอาที่หนึ่งอะไรกันนะคะ แค่แบบแข่งขันกันแบบเฉยๆแบบเอ่อแข่งขันกันแบบ เอาปีนี้ฉันสวยปีนู้นอ๋อปีนู้นเธอสวยอะไรประมาณนี้เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะไปต่างวัดต่างซ่อมก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่าตอนทำดอกไม้ไฟ ขั้นตอนทำดอกไม้ไฟ แล้วก็ตอนเย็นตอนค่ำมามียังไงอะไรบ้างนะคะ ตอนออกพรรษาในในหมู่บ้านน้องทิพย์เนาะก็จะมีความสุขสนุกสนานกันมากเลยนะคะ อ่าโอเค หลังจากออกพรรษาแล้วก็คงจะได้ไปทำงานทำไร่ทำสวนเก็บเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำบุญกันนะคะ นี่นะคะ ตอนเช้าๆในเชียงตุงอ่ะหลังจากออกพรรษาไปนะคะ ก็จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วใช่ไหมคะ หมอกลงมานะคะหมอกลงลงมาตอนเช้าทุกวันเลยนะคะ มันก็มีบรรยากาศตอนเช้า อากาศเย็นเย็นเนาะ สนุกเอ่อสะดวกสบายแล้วอากาศเย็นมากเลยนะคะ ตอนเช้าเชียงตุงเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ถ้าด่านเปิดเนาะพี่ๆทุกคนก็อาจจะได้มาเที่ยวตอนหน้าหนาวในเชียงตุงด้วยนะ มันจะสวยงามขนาดไหนเนาะ อืม นี่น้องทิพย์เดินเดินเดินลงมาจากบ้านนะคะ ก็ก็จะมาไปวัดนะคะ เนี่ย มันทำบุญของน้องทิพย์นะคะ ก็เลยจะไปทำบุญนะคะ นี่นะคะ คือการแต่งตัวของน้องทิพย์นะคะ ชุดใหม่ๆ ชุดสวยๆนะคะ วันนี้แต่งชุดสวยๆไปทำบุญกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะคะ วันนี้โอ้ยทุกที่ทุกทาน แบบเขาก็จะไปทำบุญกันเยอะแยะเลยนะคะ คือวันนี้เป็นวัน เอ่อออกพรรษาวันสุดท้ายนะคะ ก็จะจัดเตรียมแต่งตัวแต่งหน้ากันสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ มีความสุขมากเลยนะคะ นี่ ก็วันนี้น้องทิพย์ก็อาจจะ เอ่อ อาจจะแบบ ต้องเลี้ยงหลานนะคะ เพราะพ่อไปอันนี้นะ พ่อไป ทำบุพ่อไปจำศีลที่วัดนะคะ ก็ต้องเลี้ยงหลานอยู่ข้างหลังเนี่ย นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำบุญตักบาตรกันนะคะ
มันก็อะไรกันเออได้ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ เรามาเจอแม่ค้าคนสวยนะคะ
มาเจอแม่ค้าคนสวยขายข้าวยำโหยนะคะ
ทำบุญเสร็จหรือยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาตั้งแต่ตีห้านะ
เหรอ โอ้ยเกือบจะเสร็จแล้วเนาะ เกือบจะขายหมดแล้วแหละ
ใช่แล้วจ้ะ
เดี๋ยวน้องทิพย์ไปทำบุญก่อน วันนี้ว่า เอ่อ น้องทิพย์มาไม่สายหรอก เขาก็ยังทำบุญกันอยู่
ไม่สายไม่สาย
<laughs> ไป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 
เอายังหวยเอายังไง
ไปทำบุญก่อนเนมเอาอ่ะเมื่อไหร่มีฝากร้ายอยู่ดีเฮิรน
อู้มันได้ไปถึงนั้นจังเนี่ยอ่ะกูฉลาดเลยอ่ะเราโหขี้ไก่โอ้โหจักเลย
นี่นะคะ น้องทิพย์มาทำบุญนะคะ ก็จะจุดเทียนอะไรประมาณนี้เนาะ ฮะ นี่จุดเทียนอะไรประมาณนี้เนาะแล้ว <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวไปทำบุญก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำบุญ พระ พระ พระพุทธ พระเจ้าทิพย์นะคะ อันนี้เป็นพระ พระที่อยู่กับปกปักรักษาในหมู่บ้านตรงสีมัน นานแสนนานนะคะ ทำบุญกันตรงนี้ก่อนนะคะ มือแดงเลย ค่ะก็นี่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ น้องทิพย์ก็จะทำบุญด้วย แคบกับ ข้าวกับเนื้อเนาะ ก็จะมีประเพณีแบบนี้นะคะ น้องทิพย์ก็อธิบายไม่เป็นนะคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่าต่างต่างศีลกันนะคะ งานทำบุญเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ขั้นตอน ที่จะไปขั้นตอนต่อๆไปเดี๋ยวน้องทิพย์จะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็คือ ทำบุญตักบาตรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ บันทึกไว้บันทึกไว้ออกพรรษา เดือนสอง วันที่สองเดือนสิบ สองพันยี่สิบนะคะ วันนี้ นี่นะคะสาวๆหมู่บ้านตรงสีเรานะคะ แต่งตัวสวยมาก อันนี้ก็เคยเห็นได้เห็นคลิปอยู่นะคะ เป็นคุณครูนะคะ เป็นน้องน้องน้องทิพย์เอง นี่น้องของนวลลาจากโซเชียลไปนานนะคะ
มาพบกันอีกแล้วนะคะ
<laughs> สวัสดีก่อนดี
กำกำกำ สวัสดีค่ะ
คุณครูเราอะ เออเออ
สวัสดีค่ะ
นี่สาวๆสวยๆมากเลยนะคะ อันนี้เป็นรุ่นน้องที่เคยรำฟ้อนนะ เนี่ยสูงมากเลยนะคะ เด็กที่แบบเคยสอนฟ้อนรำอ่ะ ดู ดู โอ้โห สูงมาก สูงกว่าพี่ทิพย์แล้วนะตอนนี้ อันนี้น้องใหม่นะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเหลาคำ
เหล่าคำ <laughs> โอ้ยคนนี้คนนี้ลืมชื่อถามชื่อนะคะ
สีนวลค่ะ
สีนวลนะคะ นี่น้องๆ นี่เจ้าแม่เรา <laughs> แม่โคนนะคะ น้องทิพย์จะใส่ชื่อแบบนี้ เอาอะไรเขาก็ทำแบบโอ้โหออกมาอร่อยมากเลยนะคะ นี่
อันกับเมื่อนเกิดเมื่อน
นี่เราสาวๆสวยๆทุกคนนะคะ
ให้อยู่
ให้อยู่ <laughs> ใส่ชุดสวยๆกันแบบนี้นะคะ วันนี้ทำบุญกัน ตักบาตรทำบุญกันสนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากวันนี้จะเป็นวันแบบ
เมิน
เอ่อสนุกมากเลยเนาะ
วันสุดท้าย
วันสุดท้ายเราก็ต้องมีการเลี้ยงฉลองอะไรแบบ เอ่อพิธีการเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งทั้งทำดอกไม้ไฟทั้งแบบโอ้โหเยอะแยะเลยเดี๋ยวก็จะทำขั้นตอนให้
ต่ำตุกตั้งเลยนะ ต่ำต่ำมาต้องมาเดย
ให้ให้ดูนะคะ
ก็มีสายตา
อ่า
เอาเลยเนี่ยบอกเอาไอเอาก็เลยค่ะเกิน
มาหอมเงิน <laughs> นี่โอ้ อ่ะ ไปเปลี่ยนเสื้อแล้วเหรอ
อันตั้งแต่อันดีผัดตุ้งมา
ใช่
ใช่ค่ะไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่พี่ทุกคน
<laughs> น้องหอมเงินนะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนที่ถ่ายซูทแบบสวยๆนะคะ นี่ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะ นี่สาวๆดู นี่นี่นี่
มามามาเซลฟี่
อยู่ร่วมกันก็จะสวยๆแบบนี้นะคะ ทั้งแบบหลากหลายสีนะคะ สีแดงสีโอ้โห สีแจ่มใสกันมากเลยวันนี้ ใส่ชุดแบบสีแจ่มใสกันมากเลย เดี๋ยวเราจะไปเซลฟี่กันก่อน แต่งชุดสวยๆแล้วต้องเซลฟี่กันนะคะ มามามาเซลฟี่กัน
ที่ว่าปันกันเถอะฮะ เออ ไปจ้าไปจ้า
นี่นะคะ สาวเราสวยมากนางเอกเอ้ยนางเอกเราสวยมากวันนี้
นี่นี่นี่
ใส่ชุดสวยอ๋อใส่ชุดเหมือนกัน แต่ว่าน้องแต่งโอ้โห แต่งชุดแบบสวยมากเลยนะคะ
หมุนตัวนี้ไง
<laughs> ตัวนี้กันไป
ไปเราไปถ่ายรูปกันข้างข้างในวัดนะคะ
จ้า
สวย
แต่งตัวสวยๆแบบ วันนี้เป็นวันออกพรรษาใช่ไหมคะ ต่างคนต่างแบบซื้อเสื้อผ้า ซื้อชุดซื้ออะไรมาตัดเย็บใหม่กันเลยนะคะ ไป
นาทียุบนะคะดีซุ้มไปเลย
จ้า ร้านก็รู้
ร้านเราวิดีเมอร์
<laughs> มีที่เก่าแช่ นี่นะคะ นี่เป็นการทำดอกไม้ไฟนะคะ ส่วนของผู้ชายก็จะทำกำไทยบนหองซื้อยามหน่อย ยามบนห้องยามหยอ เราบ่อย มากำไทยบนห้องจ้าพระผู้จักยามแม่ไหน ยามนี่เหรอ เนี่ยเป็นขี้ ขี้ยามเหรอ เขาพูดยังไงอ่ะ อ่าพูดไม่เป็นนะคะ นี่เขาก็จะทำแบบดอกไม้ไฟเนาะนี่เยอะมากเลย จะทำสอง สองอันนะคะ เนี่ยสองบอกนะคะ เราจะเรียกว่าสองบอกนี่ บอกใหญ่มากเลยนะคะ ต้องขึ้นไปข้างบนแบบเนี้ย เหนื่อยไหม <laughs> ต้องการคนช่วยไหม <laughs> ผู้หญิงทำไม่เป็นนะคะ ผู้หญิงจะทำแบบ เดี๋ยวจะมันจะไม่ สวยนะคะ ถ้าผู้ชายทำเขาก็จะสวยนะคะ เขาก็จะใส่ทีละนิดทีละนิดแล้วก็จะ ตอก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 แบบเนี้ยโอ้ยมันมืดมันไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวน้องทิพย์จะ ถ่ายทางเนี้ย ไอ้ฮันตีเนี่ย นี่นะคะ ไอเดอร์เซอร์เซอร์อันไหนเอ่ยฮะ ขอดู ขอดูข้างในหน่อย ไม่เเห็น ไม่เห็น สองปากคนไหนคนไหนซอนอันไหนแกหรอ อ๋อ ตอนที่ตอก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 ลงไปนะคะ เราต้องเราต้องนับนะคะ เราต้องคำนวณนับด้วยนะคะ มันจะ <laughs> ถ้าถ้าเราไม่ไม่นับด้วยมันจะออกมาไม่เข้ากันนะคะ นี่มันต้องมันต้องนับนะ นี่ใส่แบบถังเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย สไลด์สไลด์อัน สกองก็จะบางปางไงอ๋อ ถ้าเราใส่ ถ้วยหนึ่งนะคะอันนี้ อันนี้ถ้วยหนึ่งแล้วก็ เราต้องนับด้วยนะคะ ต้องตอกแบบเนี้ย ตอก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 ไปนับไปประมาณร้อยครั้งนะคะ ถ้วยหนึ่งร้อยครั้งถ้วยหนึ่งร้อยครั้งโหยมันต้องมันต้องผัดกันทำอะถ้าไม่งั้นคงเหนื่อยแย่เลย เนี่ย นี่ก็ผสม ในการผสมเป็นประมาณนี้ อันอันไหนเขาหยิบสาวไว้อะบนบนซื้อเขาซื้อมาอย่างไร ตีเสียงก็เป็นอันอันจีเป็นไหนจะไม่กันเหมือ เออของเราเป็นเสื้อกันเหมือ เขาหยิบอะไรอยู่เหมือจะไหนก็ พวกไข่เพิ่มจากสไลด์อยู่เหมือ อันไหนแค่ไหนมันออกมาอันคือเนาะ อืม ยังเกิน อะไรจ้าคือเนี่ยอ๋อเรื่อยๆตั้งเสียงเนาะ มันเหม็นด้วยนะ แต่ก็มีความสุขเนาะที่จะได้ทำเราก็ต้อง ทำไป ฟังเพลงไปสวยงาม นะคะ ก็ สำหรับน้องทิพย์น้องทิพย์ก็ต้องไปเป็นแม่โคนะคะ แม่โคทำอาหารเลี้ยง หนุ่มๆที่ทำกำลังทำดอกไม้ไฟกันอยู่นะคะ ก็มีทางมีกับข้าวกินด้วยนะคะ ต้องไปทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกับข้าวของน้องทิพย์ ที่นี่ว่าจะทำอะไรบ้างนะ นี่นะคะ
อุ้ย
ไอ้มันเตียบไก่เตะไก่ร้านโกโก้ลุงยิ่งกอด
ตัวตัวตัวนั่นนี่ตัวคุณรู้กันอ๋อ
นี่เรามีเป็ดนะคะ วันนี้เรามีแกงเป็ด นี่แม่โคเรา ก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ก็กูโคลูกำยาว
เออว่าเออ
ครับผมอ๋อลูก
ก็มันมีอะไรสุดท้ายอีสวยได้อีสวยจุมีเอาเลยเสียอีสวยมีอะไร
เมื่อเปล่า
มาม่าก็โทษอีสวยนั่นก็
อ๋อก็ลืม
สู้เดี๋ยวก็เลยว่าเดียวทั้งมาไป
ลืมอันไหนเอาเหยยิ่งดูยอ
ยัง
อันนั้นจะสั่งกับไก่น่ะ
เออยาวอ่ะ
ไหนเป็นไปเลย
ยังไงแต่ วันนี้น้องหอมพองเป็นแม่โคนะแม่โคทำอาหารเลี้ยงหนุ่มๆนะคะ
ว่าไม่จื้อ
ฮะ
ไม่จื้อ ต้องยอมมองต้องไว้กันหรอ มาสั่งมาไหมอ่ะ
เอามาเออ
โทษแหละ
มาต้องเบื้องยัง
ว่าเออว่าเออ
ศูนย์เก้าสี่สองแปดสอง
ศูนย์เก้า
ใส่กองนึงใส่กองนึงใส่กองแรง
สี่สองแปดสอง
สองหกห้าแปดสาม
ฮะ
สองหกห้าแปดสาม
อันแรงเหรอ
สองหก ห้าแปดสาม
อันแรงมาแดงโลนึงอย่าก่อนอันลูกชิ้นโลนึงเนาะ
ของไหนแซลมอนเมีย
ลูกชิ้นไก่เนาะ
เออนี่คุณอ่ะ
เออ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 อันไหนอันไหนอันไหนกันนะ
เดี๋ยวกูดิ เอาบอกซื้อเลยอ่ะ เอาเอาไปปลา มาได้มาได้มาได้ มาตัวไหน
นี่ได้แล้วนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งบอก
เอ้ยมามาสักตัวนี้
หนึ่งต้นนะคะหนึ่งต้นก็จะมีการตกแต่งข้างเอ่อข้างนอกอีกนะคะก็จะมีเอา ใบไม้มาตกแต่งให้มันสวยงามอีกนะคะ ล้นๆแบบนี้ไม่ได้นะคะเนี่ยจะทำแบบนี้นะคะ นี่ก็ทำ
โอ้กระดันเมาเตยนะเลย
นี่นะคะเป็นใบที่เราจะไปตกแต่งอีกนะคะนี่ อันนี้คือ ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะนี่ทำกับข้าวมีปลามี เป็ดนะคะแล้วก็มี อืม มามามาเจอกันไหน มันเออกันแน่ตึงต่อ มานั่งตู้นั่งแล้ว มีผัก เฮ้อบอกที่ผักกาดมาในแค่น้าแดงอ่ะ โอ้เห็นลูกเสือต่อสิบเมื่อต่อ
อันอันอันนี้ไม่รู้แต่
กินข้าวนะกินข้าวกินข้าวเฮ้ยของข้า
อันนี้ไม่รู้แต่
มันมีเนอร์ มันมีจอนมันมีจอน จอน ก็ว่ามันออกจากกัน
มัน
มันมีจอน มันมีจอน ไอ้สาวมันกำไปจากเขา <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ขอกินข้าวก่อนนะคะ ก็สนุกสนานแบบนี้แหละอืม
เกาหลีก็เก็บตัวนะ เป็นเตา เนี่ยมันมีโกงมันมีโกงคนบอกว่า
สู้ๆสู้ๆตัวจอนไปแล้วเดี๋ยวเอาก็ยิบเขากันแน่
กันไหนมันฟองสังไหนกันไหน เหมือนจริง เหมือนจริงน้ำสูงเนี่ย เที่ยวเออ เอามามา
ดวงสวยสุกาสุกาที่เรามาไหนสุหอมไปแล้วเลย โอเคโอเคเจ็ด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  ดวงสวยมาหอมที่เรามาไหน โอเคโอเคมาหอมที่เรามาไหน มาหอมที่เรา
หอมยัง
หอมกันเรา
ความดอกไฟมุกใจเสียค่ะใจเสียผมใจเสีย
ไอ้เสียงไปไหนใช่ไหม โอ้ยหนอนี่หนอ สวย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 มันเสียงเสียงแห้ง เสียวแหวนใส่ เฮ้ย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 
โอ้สวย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 มากเลย อันนี้คือเป็นการเอามาแต่ละแต่ละที่แต่ละกลุ่มนะคะ กลุ่มกลุ่มใดกลุ่มนั้นนะคะ อันนี้ก็คือกลุ่มน้องทิพย์นะคะ แล้วก็อันนี้กลุ่มที่แบบปล่อยแบบเออ แล้วก็มีกลุ่มสี่ห้าหกกลุ่มนะคะ ที่หมู่บ้านน้องทิพย์ทำนะคะ แต่ละกลุ่มก็จะทำออกมาประมาณนี้นะสวยไม่สวยก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็เราเพื่อนเพื่อน ไม่เห็นไม่เห็นดอกไม้ไฟอะไรเลยอันกลุ่มเนี้ย หมดเลย สวยสวยเนาะ โอ้สวย สาธุสาธุ ขึ้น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 ยังมาสูง